ไปเด้อพ่อเด้อพ่อีพ่อเว้นเป็นมือเศร้าพ่อเจ็บพ่อไข้พ่อเป็นพ่อตาย
สบายด พี่น้องหมดสุขุทุกคนนะจ้า วันนี้แม่จีดได้ลงมาร่วมทำบุญทำกุศลเด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้มั่นยืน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 ตลอดไปทอน
อันนี้ สร้างนี่กองหดเลยพี่
อนุโมทนาสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆเด้อ มันมีเงินคำต่อไป เนาะคือครูบาเว้า หลังจากใส่บาตรแล้วก็แม่นมือเกี่ยวน้ำหดน้ำมนต์เงินคำเครื่องแก้วตลอดไปทอน เอา เอาขึ้นมาทันทีเลย อายับเข้ามายับเข้ามา ผู้ใดอยากจะร่วมอนุโมทนาต่อยอดต่อบุญกุศลแม่นยับเข้ามา บอกสื่อบอกเสียง ศิลวัตรเอาศิลวัตร ไปนั่งผู้บ่ามาไปเวลาแปดโมงแล้วย้ำมันสีสวยหมดพอดี ไปนำไปมนต์พันมาหมดแต่ละองค์แต่ละองค์
นี่คือขันขันแม่จีด
นะครับ กำลังนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้ามา
กับไข่หมด
อย่าลืมอย่าลืมนะไม่ออกไปคือครูบาเราเกียมน้ำหอมมาแต่เฮือนไทยเฮือนลาวลงมาโฮสมาส่งและหลังจากใส่บาตรแล้วขึ้นไปเกียม
ใส่บาตรเด้อพี่น้อง ลงเข้ามา ปูนะจ้า ของยาคูเด้อ จีก็ถ่ายรอบๆถ่ายไปหมดเลยพี่น้องถ่ายบ่นั่นถ่ายบ่นี่ อวยมาทำบทใส่บาตรเนี่ยก็ยังบ่เสร็จยังบ่สิ้นเด้อยังเป็นสายยำยาบนี่พี่น้องเอ้ยยังหลายอยู่ คนมาทำบุญทำศีลหลายอีหลี อันนี้ก็คือพราหมณ์ บวชพราหมณ์พี่น้อง ก็นั่นเพิ่นก็แห่พราหมณ์นะพี่น้องนะ แต่ว่าผู้ใส่บาตรไม่ออกใส่บาตรก็ยังต่อคิวก็เป็นสายมาอยู่พี่น้องเอ้ย ต่อคิวอยู่พี่น้อง ยังหลาย ยังต่อคิวยาวเหยียดอยู่เด้อใส่บาตร ใครก็อยากเฮ็ดบุญใครก็อยากทำบุญ อันนี้คือบอนฮด ครูบาเด้อพี่น้อง เตรียมบอนสิฮดครูบาเปลี่ยนเป็นยาฐานเป็นยาพ่อใหญ่เด้อจากครูบาเป็นยาครูแล้วก็เป็นยาฐาน แต่แรกๆก็เป็นไอ้จัวนะพี่น้อง ถ้าอยู่ไทยเพิ่นก็สิห้องอ่ะเณรบ่ ต่อมาก็เป็นครูบาแล้วก็เป็นยาพ่อเป็นยาฐานนะพี่น้องเด้อเป็นอาจารย์ใหญ่ เพิ่นสิฮดอันนี้คือ เยี่ยม
อาจารย์ลูกหลาน
บอนฮด ยังเรียนแถวกันเป็นสั้นเป็นสั้น เตรียม ไปปอดบาตร อันนี้งานพดครูบาเด้อจ้าทางหน้าด้านหน้า ด้านหน้า ถ่ายด้านหน้าให้เบิ่ง บอนพดครูบาพี่นะ อ่า อันนี้แห่นาคเด้อแห่ครูบาเด้อ ไปแม่หมกไปเก็บผลหาแก้วใส่หาเก็บขนมพร้าวหา คนวานละเก็บหา <laughs> พ่อยอมอยู่นะ <laughs> ป้าเงินปิวละลิ้วเลย อันนี้ก็ทอดนะพี่น้อง อันนั้นคืออาจารย์ใหญ่เด้ออยู่ทางหน้า ผู้สิบวชเป็นอาจารย์ในอนาคตก็คือผู้อยู่ทางกลางใส่ ใส่ ใส่กระโจมพี่น้อง <laughs> ใส่ใส่กระโจม คนก็หนาวได้คนยังเป็น
ล้มเด้อยาทานเด้อ
เสร็จวิธีฮดพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ลืมเรียกไปเอาไปเอาน้ำน้ำใส่น้ำแข็งแล้วนะ
เตรียม
ไปงานเรียนกันไปเลยเรียนกันไปเลยไปเลย
ล้มเด้อยาทานเด้อ
เพิ่นจะเกี่ยวพุ่นไปขึ้นทางพุ่นได้ เพิ่นจะขึ้นทางผู้ ขึ้นทางผู้ เพิ่นให้ต่อไปทางพุ่นเลย บ่ติ
เอาอยู่ดีมีเด้อเจ็บจะได้ไข้จะมี อายุมั่นขวัญยืนได้นะ กายสบายใจสาธุ สุขเงินปากคำเงินปากคำก็เอา อังคือเศรษฐีมีคือพ่อค้านี่แหละมีแต่ร่ำกับรวย เออเอาไปสิใส่กับซ้ายบัตรบัตร เออเอาอยู่ดีแม่เด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อเจ็บจะได้ไข้จะเห็นไข้ของพระเวทเห็นผู้เศร้า เอา อายุมั่นขวัญยืน เออ เอา สาธุเอา เอาเออ ใจ เออเอาสาธุ เออ เอาสาธุ